สินเชื่อส่วนบุคคล I Leasing นะครับไม่เช็คแบ็คลิสต์ เครดิตบูโร ไม่ต้องใช้คนค้ำอนุมัติภายใน 1 วันถ้าเข้าเงื่อนไข เป็นสินเชื่อสำหรับพนักงานประจำ อายุงาน 6 เดือนขึ้นไปนะครับผ่อน สบายๆ 12 เดือน <coughs> เอกสารก็ไม่มีอะไรมากมายนะครับมี statement รายการเดินบัญชีสำเนาทะเบียนบ้านสำเนา บัตรประชาชนนะครับ เขาให้บริการ เฉพาะ พนักงานที่มีเงินเดือนเท่านั้นนะครับพ่อค้าแม่ค้าหาบเร่แผงลอยหรือว่าธุรกิจส่วนตัว ขายของชำขายของออนไลน์ไม่สามารถกู้สินเชื่อนี้ได้นะครับ ซึ่งสินเชื่อนี้เป็นสินเชื่อคล้ายๆพิโกหรือว่านาโนไฟแนนซ์นะครับ มีสำนักงาน อยู่ที่ นิคมอีสเทิร์นซิดบอร์ดนะครับใกล้ตลาดลุงอ้วนนะครับหน้าปั๊มเชลอีสเทิร์น ถ้าสนใจก็ลอง ตรวจสอบหรือว่าสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมไปที่เพจของเขาเลยนะครับชื่อว่า I Leasing หรือว่า Inbox ทักแชท ข้อความไลน์ไปก่อนนะครับว่าสินเชื่อเขามีจริงไหมมีที่อยู่มีหน้าร้านชัดเจนหรือไม่จดทะเบียนถูกต้อง ตามกฎหมายไหม นะครับเพราะว่าทุกวันนี้ มิจฉาชีพมักจะปลอมแปลงมาในรูปแบบของเพจปลอมไลน์คอลเซ็นเตอร์หลอกให้เราทำสัญญามีค่าเอกสารมีค่าโอนจองมัดจำต่างๆนานาอันนั้นคือมิจฉาชีพนะครับ แต่การจะยื่นกู้ขอสินเชื่อนั้นต้องไปยื่นกู้ที่สาขาหรือว่า สำนักงานของเขาเท่านั้นนะครับจะไม่มีแบบสมัครแบบทางออนไลน์ในเพจใน Facebook ซึ่งสินเชื่อนี้ กู้ง่ายกว่าของธนาคารนะครับเงื่อนไขไม่ยุ่งยากรับเงินเต็มจำนวนนะครับเพราะว่าธนาคาร เขาอนุ ต้องใช้เอกสารเยอะ นะครับสินเชื่อของธนาคารผ่านยากขนาดไม่ติดแบ็คลิสต์บูโร ยังไม่สามารถกู้สินเชื่อของธนาคารได้นะครับ ถ้าสนใจสินเชื่ออย่างอื่นอย่างเช่น แอปกู้เงินหรือว่าสินเชื่อเกี่ยวกับธนาคารสินเชื่อส่วนบุคคลสินเชื่อรถแลกเงิน หรือว่าสินเชื่อโฉนดที่ดินก็เข้าไปดูในช่องผมได้นะครับซึ่งผมทำคลิปไว้ ประมาณเกือบ300กว่าคลิปนะครับเผื่อเป็นแนวทางเผื่อเข้าเงื่อนไข ซึ่งสินเชื่อ I Leasing นี้ การจะขออนุมัตินั้น ขึ้นอยู่กับเครดิตของเราด้วยนะครับว่าเรามีหนี้เสีย มีภาระ ผ่อนรถผ่อนบ้าน หรือว่าบัตรเครดิตเกิน3ใบหรือไม่นะครับขึ้นอยู่กับบริษัทของเขากำหนด ยังไงก็ฝากกดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมได้ทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากมายครับ ลาไปก่อนครับสวัสดีครับผม